เอ๊ะทำไมคุณจิรพิษยังไม่มาอีกนะ ใช้ไม่ได้เลยคนนี้ เฮ้ยคุณ
อะไร
มาเมื่อไหร่เนี่ย
อะไร มาตั้งนานแล้ว
ไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยนะ
ก็เห็นคุณบ่นอ่ะบ่นยาวไปถึงรถไฟฟ้าอะไรหรือเปล่าเขาได้ยินกันทั้งประเทศเลย
นี่คุณอย่ามาเวอร์
จริง
ให้ท่านผู้ชมรอได้ยังไงเนี่ย
ๆอ่ะงั้นเราพาผู้ชมเข้ารายการดีกว่า
ค่ะ
ไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับรายการ
ที่นี่ที่ไหนค่ะ
ที่นี่ที่ไหน รายการที่จะพาคุณไปทุกที่ที่คุณอยากไปครับ
ใช่ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่
ที่ไหนครับ
อ้าว ฟังงานเลยคุณแหม
ตกลงที่นี่คือ
ค่ะ คือวันนี้นะคะ เรื่องของเรื่องคือดิฉันเนี่ยจะพาคุณและก็ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปยังสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเลยนะคะ
อืมน่าสนใจมากๆเลยนะครับงั้นเราพาท่านผู้ชมไปดูเลยไหมครับ
ค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลย โอ้ที่นี่คือที่ไหนอะคุณ
ก็ที่นี่แหละค่ะ เป็นสถานที่ที่ดิฉันนะคะ จะพาคุณและก็ท่านผู้ชมมา ที่นี่ก็คืออาสนวิหารอัสสัมชัญค่ะ
โอ้ใหญ่โตแล้วก็สวยงามมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วคุณทราบไหมคะว่าที่เนี่ยนะคะ มีอายุเก่าแก่กว่า สองร้อย ปีแล้วนะคะ
สองร้อยปีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้เก่าแก่มากเลยทีเดียว
ตัวอาคารโบสถ์หลังแรกสร้างขึ้นครั้งแรกในราวปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เพื่อเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระนางมารีอาผู้ซึ่งได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ แล้วเสร็จในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด และได้รับสถาปนาเป็นอาสนวิหารอัสสัมชัญในปีถัดมา
โอ้ท่านี้ก็เป็นโบสถ์หลังใหม่สิครับ
ใช่ค่ะ แต่ถึงจะเป็นโบสถ์หลังใหม่นะคะ ก็ถูกสร้างมากว่า เก้าสิบ ปีแล้วนะคะ
เก้าสิบปี
ใช่
สองพันสิบ
โอ้ยคุณคุณไม่ต้องมาเสียเวลานับตอนนี้ หยุดหยุด
ตัวโบสถ์หลังใหม่เนี่ยเริ่มสร้างในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า เนื่องจากจำนวนคริสตังได้เพิ่มทวีขึ้นมาก ทำให้วัดเก่าดูคับแคบไป คุณพ่อโกลัมเบซึ่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่ในเวลานั้น จึงตกลงว่าจะดำเนินการก่อสร้างวัดใหม่ และสร้างเสร็จเรียบร้อยในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ แปด ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ตรงกับวันฉลองสมโภชแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ คุณพ่อกอลัมเบก็เลยถือโอกาสนี้ มอบอาสนวิหารอัสสัมชัญให้เป็นวิหารของแม่พระ ผู้ประกอบพิธีเสกคือพระสังฆราชแปรอส ประมุขคริสตศาสนาในกรุงเทพในสมัยนั้น
อ๋อ แล้วคำว่าอัสสัมชัญเนี่ยมันมีความหมายยังไงอะครับ
คำว่าอัสสัมชัญนะคะสำหรับศาสนาคริสต์แล้วเนี่ยถือว่าเป็นความเชื่อเรื่องหนึ่งค่ะของพระนางมารีอาพรหมจารีหรือพระแม่มารีที่พระนางเนี่ยได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณค่ะ
อืม แล้วทำไมที่นี่ถึงเรียกว่าอาสนวิหารนะครับ
อาสนวิหารนะคะเป็นวิหารประจำตำแหน่งของประมุขศาสนาคริสต์ค่ะในแต่ละท้องถิ่นซึ่งในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมดเพียงเจ็ดแห่งเท่านั้นค่ะ
แปลว่าในกรุงเทพก็จะมีที่เดียว
ใช่ เอ่อเราเรียกได้ว่านะคะอาสนวิหารอัสสัมชัญเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวในอัครสังฆมณฑลกรุงเทพค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วไอ้ลายๆพวกเนี้ยครับ มันเป็นสถาปัตยกรรมแบบเรเนซองส์ใช่ไหม
โอ้โหคุณไปเรียนมาจากไหนเนี่ยถูกต้องค่ะ
อ้าว
รูปแบบทางสถาปัตยกรรมของอาสนวิหารอัสสัมชัญได้รับอิทธิพลจากสถาปัตยกรรมสมัยเรเนซองส์ ลักษณะที่เห็นเด่นชัดคือการคำนึงถึงสมดุลเป็นหลักใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นผนังอาคาร หอคอยซึ่งขนาบทั้งสองด้านของทางเข้าซุ้มประตู ความสูงตั้งแต่ยอดหอคอยจดพื้น สามสิบสอง เมตรด้วยกัน และหน้าต่างยอดครึ่งวงกลม ซึ่งรายล้อมอาสนวิหารอัสสัมชัญแห่งนี้ ก็ยังแสดงออกถึงความสมดุลดังกล่าว ซึ่งเมื่อพิจารณาประกอบกับการใช้เสาโรมันแบบคอมโพไซต์ รับโค้งประทุนภายในอาสนวิหารแล้ว ยิ่งแสดงให้เห็นถึงสถาปัตยกรรมในยุคเรเนซองส์อย่างชัดเจน
อืม ผมชักอยากเห็นแล้วสิครับว่าข้างในอะมันเป็นยังไงบ้าง
งั้นเราตามเข้าไปดูข้างในกันเลยดีไหมคะ
ไปครับ
ไปค่ะ
ภายในอาสนวิหารแบ่งเป็นสี่ส่วน คือ ส่วนประกอบพิธีกรรม ซึ่งมีพระแท่นหินอ่อนขนาดใหญ่ เป็นที่พระสงฆ์ใช้ประกอบพิธีทางศาสนา ส่วนที่นั่งของผู้มาร่วมพิธี ซึ่งทั้งสองด้านเป็นช่องคูหาขนาดใหญ่ เป็นที่ประดิษฐานรูปพระและนักบุญต่างๆ ส่วนโถงทางเข้า โดยมีระเบียงโอบล้อมรอบ ซึ่งเหนือโถงทางเข้าใช้เป็นที่สำหรับนักขับร้อง และประติมากรรมปูนปั้นนูนสูงต่ำ แสดงเรื่องราวและความเชื่อทางศาสนาทั้งผนัง และเพดานประดับประดาด้วยจิตรกรรมแบบเฟรสโก ด้านบนเพดานมีชื่ออาสนวิหารเป็นภาษาละติน อันซุมตาแอสมาริอาอินเซลุม ซึ่งมีความหมายว่าการถูกยกขึ้นสู่สวงสวรรค์ของพระนางมารี
อืมเชื่อแล้วล่ะครับว่าอาสนวิหารแห่งเนี้ยเป็นสถานที่สำคัญของศาสนาคริสต์จริงๆ
ใช่ค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะสำหรับคริสตศาสนิกชนแล้วเนี่ยเราเข้ามาสำรวมจิตใจ สวดภาวนา แล้วก็ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆ อีกทั้งนะคะ คนต่างศาสนาก็สามารถเข้ามานั่งสำรวมจิตใจ สงบจิตสงบใจได้เช่นกันนะคะ
อืม
เรามาหาพระเนี่ยเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับลูกหลานให้กับเด็กๆได้รู้ว่าการมาวัดวันอาทิตย์เนี่ยเป็นที่พึ่งทางใจของเรานะฝึกให้เด็กๆเนี่ยเขารู้ว่าเวลาเขามีทุกข์อย่าไปฆ่าตัวตายนะให้มาหาพระมาคุยกับพระแล้วเขาจะได้คำตอบ
ก็สาเหตุที่คริสตชนต้องมาวัดนะคะก็คือแสดงความรักต่อพระเจ้านะเพราะว่าตลอดอาทิตย์เนี่ยเราก็ได้รับความรักของพระตลอดนะอย่างน้อยที่สุดเราแสดงความรักต่อพระเจ้าในวันอาทิตย์
I like very much the, the building itself and the architecture. I'm very much attracted to art and beauty. And I find specifically the Madonna, the Assumption, the Adon- Madonna which raises into the sky, I find very, very attractive.
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับสถานที่ที่ดิฉันพาทุกคนมาชมในวันนี้
ก็เป็นสถานที่ที่สวยงาม มีประวัติศาสตร์ยาวนาน แล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจต่อคริสตศาสนิกชนครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเราจะเดินทางมาที่นี่เนี่ยมายังไงครับ
วิธีการเดินทางนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ
มีสองทางคือทางรถกับทางเรือ ถ้ามาโดยทางรถประจำทางสามารถลงป้ายรถประจำทางได้ที่หน้าซอยเจริญกรุง สามสิบแปด โดยรถสายที่ผ่านนะคะ ได้แก่สายที่ หนึ่ง สามสิบห้า และ เจ็ดสิบห้า ค่ะ สำหรับทางเรือสามารถนั่งเรือด่วนเจ้าพระยามาลงที่ท่าเรือโอเรียนเต็ลได้เลยค่ะ
โอ้เป็นการเดินทางที่สะดวกมากๆเลยนะครับ คลิกเดียวถึงเลย
ถูกต้องแล้วค่ะและในวันนี้นะคะ
อืม
รายการที่นี่
ที่ไหน
ก็คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ
ครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ